ครับวันนี้ ก็ได้ซื้อสินค้ามาชิ้นหนึ่ง เนื่องจาก คัตเตอร์ตัวที่ผมใช้เป็นประจำ ใบไม่แน่นนะครับ สามารถดึง ดึงได้ครับไม่ล็อก ส่วนตัวล็อกของมันก็อยู่ด้านนี้นะครับ นะครับ หมุนเข้าหมุนออกครับ อันนี้หมุนออก แต่หมุนเข้า ไม่อยู่ซะแล้วครับ เกี่ยวได้หวานไปแล้วครับ น่าจะเป็นตัวนี้ นะครับ หวาน ก็ได้สั่งตัวใหม่มา ที่เป็น คัตเตอร์ที่ ที่เคยซื้อมา แพงที่สุดที่ผมจะซื้ออันนี้แค่ร้อยกว่าบาทนะครับ ซื้อมา พัมกินนะครับ ซื้อมาตกสิบปีแล้วมั้งครับ ตัวนี้ใช้งานมา ถือว่าคุ้มแล้วครับแต่ก็เอาไว้ใช้งานเล็กๆได้ครับ ใช้ปาดใช้ปอกอะไรนิดๆหน่อยได้ ส่วนตัว ที่ผมซื้อมาใหม่นี่ครับตัวนี้สินค้า แกะออกจากกล่องแล้วครับก็เป็นตัวนี้ นะครับ ยี่ห้อ Work Work Pro ไม่ไม่รู้ว่า <laughs> อ่านอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก Work Walk อะไร Work Pro นะฮะ น่าจะ ถ้าผิดขออภัยนะครับ จะเป็นตัวนี้แกะกล่องกันเลยดูครับ ก็จะมี นะฮะมี ใบ ใบก็แถมมานะฮะ นี่ฮะ ในกล่องนี้จะมีมีอยู่สิบใบนะครับตามข้อมูลที่ ลิงก์นะครับผมอาจจะยังไม่แกะตอนนี้นะครับ ก็เป็นใบมีดนะครับสิบใบนะครับ แล้วก็มีมีด ตัวมีดนะครับ ติดที่เหน็บนะครับ เป็นมีดลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ ในตัวก็ จะมีใบมีดแล้วนะครับ ใบมีดนะครับคมนะครับ ที่ติดมานะครับ ด้ามเป็นพลาสติกนะฮะไม่ลื่นนะครับ ตรงนี้เป็นที่เหน็บเอว ตรงนี้เขาบอกว่ามี เป็นที่เก็บใบ อ๋อนี่ครับ โอ้มีมีมีดในนี้อีกครับ มีมีดในนี้อีกครับ ห้าใบครับ ห้าหรือหกใบนะครับแต่ผมจะยังไม่หยิบออกมา รวมกับนี่ด้วยนะครับ ก็คือ อันนี้สิบ อันนี้ห้าหก นะครับ รวมในนี้นะครับ ราคาที่ผมซื้อมาก็สองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ รวมส่งนะครับแต่ผมมี ส่วนลดที่ร้านนะครับสี่สิบบาทก็เลยได้ในราคาสองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ ใน Shopee เอ้ยใน Lazada นะครับที่ผมซื้อมาสินค้าตัวนี้นะครับ ที่ผมชอบตัวนี้ก็คือใบ นะฮะตัวล็อกใบมันนะฮะ นี่ครับ ใบไม่ขยับเลยนะครับแน่นแน่นมากนะครับ เพราะวิธี ใบเขานี่ครับ นี่ครับวิธีเปลี่ยนใบนะครับ แล้วก็หยิบออก จะประกบลงตรงนี้พอดีนะครับ พอดีล่องเลย นะครับแล้วก็ เวลาปิดนะครับก็เลื่อน เวลาจะกดลงนะครับมันจะมีปุ่มนะครับ ถ้าเราไม่ดันไว้บางครั้งมันไอตัวล่างก็จะอ้าออกนะครับเราต้องใช้ ใช้มือเงี้ย กดตัวนี้ไว้แล้วก็ ตัวนี้ลงนะครับ นี่ครับ แน่นครับไม่ขยับ ผมชอบตรงนี้ครับถนัดมือ ไว้กรีดของกรีดอะไรได้ครับ เวลา พับนะครับกดด้ามนะครับกดตรงนี้ นะ แน่นครับ เวลาเราจะออกแบบใช้มือเดียวนะครับ จะมีปุ่มนะฮะปุ่มกดตรงนี้เวลาเราเน้นงานหนักๆครับแต่เวลา เปิดมือเดียวเราก็ใช้ปุ่มนี้ง้างนะครับ ล็อกแล้วครับแน่น ไม่ขยับ ถนัดมือครับ เป็นคัตเตอร์ที่ราคาสูงที่สุดที่ผมเคยซื้อมานะครับ แทนตัวนี้ โอเคครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ เอามา แชร์ให้กันดู นะครับ ว่าสินค้าแต่ละอย่างที่ผมซื้อมา คุณภาพมันเป็นยังไง บางครั้งดูในรูปในอะไรที่เขา ก็ มันไม่สมจริงเหมือนที่ เราได้สัมผัส พอเราได้สัมผัสแล้วเราก็เอามาบอกต่อว่ามันแน่นหนามันดีมันยังไงมันเปราะบางตรงไหน เราก็เอามาบอกกันนะครับ ส่วนตรงใบนี้น่าจะมีแม่เหล็กนะครับเพราะว่าดูแล้วมันไม่ขยับเลย มันมีแม่เหล็กดูดหนึบๆเนี่ยครับ เขี้ยวเขาก็เป็น โลหะนะครับ ที่เปิดเขาก็เป็นโลหะนะครับ ตันเลสอะไรเขาเรียกสแตนเลสสปิลหรืออะไรนี่นะครับ ยางก็เป็นยาง เอ บี เอส หรืออะไรนี่เขาเรียกกันนะครับ ผมก็ไม่ค่อยสนใจรายละเอียดแต่เวลาผมซื้อผมอ่านนะครับ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่ยาวมาก ก็มาบอกเล่ากันแค่นี้นะครับ งั้นก็ โอเคคลิปนี้สวัสดีครับ